ก่อนหน้านี้ก็มีกระแสลือออกมาว่าขึ้น สี่ร้อย บาททั่วไทยนั้นไม่ทันปีใหม่นะครับแต่ว่าล่าสุดน่าจะลุ้นเป็น หนึ่ง มกราคมนี้เป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนนะครับมีการแก้เกมกันเกิดขึ้นครับ นายพิพัฒน์ รัชกิจประการนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานพูดถึงการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำที่รัฐบาลพยายามจะผลักดันอย่างต่อเนื่องนะครับโดยตอนนี้ก็เสนอรายละเอียดเข้าไปยังที่ประชุมครม.พิจารณาเสร็จสิ้นก่อนนะครับแล้วค่อยเปิดรายละเอียดกันที่หลังทีนี้มีรายงานครับว่าในการประชุมคณะรัฐมนตรี สิบเก้า พฤศจิกายนนี้นะครับกระทรวงแรงงานจะเสนอรายชื่อผู้ดำรงตำแหน่งกรรมการฝ่ายรัฐสองคนที่ตอนนี้ว่างอยู่นะครับให้ที่ประชุมครม.พิจารณาในส่วนกรรมการที่เป็นอดีตของผู้บริหารแบงก์ชาตินั้นกระทรวงแรงงานจะแก้ปัญหาด้วยการส่งกรรมการฝ่ายรัฐเป็นผู้แทนจากกระทรวงการคลังเข้าไปแทนเลยครับและหากที่ประชุมครม.เห็นชอบคณะกรรมการค่าจ้างจะนัดประชุมนัดแรกเร็วที่สุดธันวาคมเลยนะครับและจะสรุปรายละเอียดค่าต่ำค่าจ้างขั้นต่ำเนี่ยนะฮะให้คณะอนุกรรมการค่าจ้างแต่ละจังหวัดที่เสนอมาทันทีครับทีนี้ตั้งเป้าว่าการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ สี่ร้อย บาทต่อวันให้ทันภายในวันปีใหม่ หนึ่ง มกราคม หกแปดนี่นะครับน่าจะเป็นไปได้หรือไม่เรื่องนี้ก็ต้องอยู่ที่กระบวนการขั้นตอนการประชุมด้วยอย่างไรก็ตามครับการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำรอบใหม่นี้แม้จะปรับเพิ่มขึ้น สี่ร้อย บาทเท่ากันทั่วประเทศแต่จะมีข้อยกเว้นนะครับสำหรับกลุ่ม เอส เอ็ม อี รายเล็กๆโดยจะให้เวลาปรับตัวเป็นเวลาหนึ่งปีออกไปก่อนครับ